สุดเราก็มาถึงจุดเริ่มต้นที่จะเดินไปยังดอยผาหมูกันนะครับ
โอเคไป let's go
ตอนแรกคิดว่ายังไง
ว่ามาผิดทางแล้ว
เพราะว่าขับมานานมากเนาะ
ไปเร็วไป
นี่
ไปแล้ว
เขาบอกว่ามีสองเส้นทางว่าเราจะไปเส้นทางไหน
นี่ไงมีแต่ข้างบนไม่ใช่เหรอ จุดชมทิวทัศน์ดอยหัวหมู ยอดดอยปุย อันนี้เป็นทางอะไรอ่ะ หนาวจังไป หนาวมากเลย 23 องศาได้ให้23 องศานะครับอยู่บนดอยตอนนี้ <sighs> สัมผัสอากาศหนาวครับ คนดอยเขาสัมผัสอากาศหนาวทุกวันเลยนะ หนาว <laughs> ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะเริ่มร้อน <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่จุดสูงสุดของดอยปุยนั่นเองนะครับ ก็วิว ไม่มีอะไร <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ แค่เป็นจุดสูงสุดเฉยๆครับ โอเค
จุดสูงสุดเฉยๆ
ไปเราไปดูดอยหัวหมูกันต่อนะครับ Let's go เมฆลอยต่ำพอดี
ตกใจที่ตกไปที่หัวหมู
สกายระเบิด ว้าววิวนี้มันฉ่ำเยอะมากวันนี้ สวยมากเลยถ้าได้เดินไกลๆเนี่ย ใช่ โอ้น่ากลัวมากเลย
เมืองสวรรค์วิมานกลางอากาศ
โคตรเขียวแบบเหมือนโลกอ่ะเหมือนเราดูหนังอ่ะ ใช่ไหม
อืม
ทะเลหมอก ตอนนี้เราก็มาถึงจุด ชมทิวทัศน์ดอยหัวหมูนั่นเองนะครับ โอ้โหดอยแบบชันมากเลยครับ
ดอยชอน
ชันมากเลย ทางขวาไม่มีอะไรครับทางซ้ายจะเป็นแบบ ชันๆเนินๆจิ้งๆหน่อย วิวก็จะสวย แบบแปลกๆ เงินใบหวยเราเมื่อคือเลข6เลข9เราดูเมฆเราดูเมฆล้อมๆเรามาพอดี
ไปดิ ไป
อายุ น่ากลัวโดนเมฆล้อม ว้า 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 เอบ้างเร็ว ไปเอบ้าง
อะไรมากเขียวแบบเขียว
ว้าวเมฆหายไปแล้วฮ่าฮ่าทะเลหมอกหายไปแล้วได้เห็นภูเขาแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเนาะ ก็มีเมฆแต่ฝั่งนี้มีเมฆอยู่เลย ก็เห็นภูเขาเล็กๆน้อยๆ นู่น โอเคครับก็ จุดชมวิว จุดชมวิวดอยหัวหมูก็ประมาณนี้นะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้ว อากาศเย็นมาก สัมผัสเมฆเต็มๆนี่วิวสวยเมฆหายไปแล้วก็จะเห็นวิวประมาณนี้ วิวดอยหัวหมู ก็สวยอยู่นะ โอเคครับทริปดอยหัวหมูก็จบแต่เพียงเท่านี้หลังจากนี้ไปก็จะมีแต่ของกินอย่างเดียวโอเค บาย ไปครับไปครับไปครับ ไปแล้วก็เหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย ตอน เดินขึ้นจากดอยหัวหมูขึ้นมา ตรงบันไดโคตรเหนื่อย ไป กลับได้ Let's go.